ลูกเต่าถอยขยับนิดนึงครับ อาจารย์ไม่มีลายวิ่งครับ อย่างไรลูกนี้โอ้ยยังเซฟได้ครับซ้ำอีกหรอติดเซฟอีก แม่ ยังยังยัง ยังไม่เสียหายอะไรครับทางด้านนกเต่า เอาละครับลูกนี้หมายเลขสิบจะขอเล่น หลองปั่นลูกนี้โอ้ยเข้าสามเหลี่ยมแต่ว่าไม่เข้าโดนซ้ำอีกรอบนึง แม่ เป็นสามเหลี่ยมกระเด็นออกมาเฉยเลยครับโอ้โห หรือว่าหายไปแล้วลูกนี้ ยังไม่เสียครับยังไม่เสีย เอายังไม่เสีย แค่เกือบแค่เกือบไม่มาตามใจนึกครับ เด่นมันไปลอยโด่งหมายเลขสี่ยังเอาบอลได้ ลูกนี้ แม่จะครองบอลเหลืองมันจริงๆครับหมายเลขสี่สิบสามจาบอกลูกมาลองซ้ายลูกนี้ติดบล็อก ยังไง โอ้ ทางด้านบกเต่าลงมาตั้งรับเต็มพื้นที่หมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรว่าไทยบอลไปมาครับ กลับไปตั้งใหม่ รอให้หมกเต่าขึ้นมาไล่นะครับจะได้มีพื้นที่ แต่บอลกันเสียครับจังหวะนี้ ให้มาที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยังไง ให้สิบสามสิบสามข้างหน้ามีไหมโอ้ยกลมหน้าซับลูกนี้ แม่ได้ฟาวล์ เอาละครับลูกนี้แม่ไม่ได้ครับยังยัง สิบสี่ยังไงสิบสี่บังโอ้โห ลูกนี้ เรียบเลย ผมก็ประเด็นเลยครับยังได้อยู่ครับชาบอ ยังบุกกดดันต่อเนื่องครับ มาแล้วครับ เออลูกนี้ยังไงเอ้าให้ได้ครับโอ้โห แม่ถือออกมาได้เฉยเลยว่าเอาโอ้โหเรื่องนี้ไปหลุดเสียให้บังเลยบังเลยบังเลยโดนบังหายเลยครับบาดชาโบ ยังไม่ออกครับ เอาทันด้วยครับแหมลูกนี้ ยังไม่เล่นนะครับบ้านชาโบ ชาโบต้นมา เข้ามาคืนที่หมายเลขสี่หมายเลขสี่เยอะลูกนี้แม่ บอลไซโค้งออกหลังไป ถ้าเอาตู้แม่แต่จังหวะเปิดนี่ไปแตะนะครับ ยังไงครับตอนนี้ ชาบอ เริ่มมา เอาลูกนี้ยังไงครับไป เข้าประตูขึ้นนำมาแล้วครับโอ้โห ปักมาลูกนี้ เอาเคลียร์ออกอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ บ้านชาบอโหมมากแล้วครับบ้านชาบออยู่เฉยไม่ได้แล้ว เสียบทิ้งไปตรงนี้ เป็นทางด้านบกเต่านะบกเต่าให้ตุ้ม ลูกบอลนะครับ เอามาแล้วนะตรงนี้ยังไงลูกสามจะซัดไหม ไม่ซัดให้ตรงนี้ ซัดตรงนี้เอา โอ้โหเสมอกันเฉยเลย นี่แหละครับนี่แหละครับ ลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน ยังไม่จบสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับ สิบห้าของบกเต่าครับเพื่อนขอเปลี่ยนตัว บกเต่าต้องฮึดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ โอ้ บอกเลย อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแม่ดราม่าในช่วงสุดท้ายสุดยอด